สวัสดีนักศึกษาภาษาบาลีทุกท่านในวันนี้เราก็จะมาเรียนในวิชาสัมพันธ์ไทยภาคที่ 5 เป็นประโยคที่น่าสนใจประโยคที่ 11 ขอให้นักศึกษาทั้งหลายเปิดหนังสือธรรมบทไปที่หน้า 99 เรื่อง อุตรเถรี เริ่มตั้งแต่เถรีกิระวีสวัสสติกาชาติยาเป็นต้นไป กิระศัพท์อนุสวนัตถะ เถรีสยกตาใน อโหสิอโหสิอาขยาตบทกตุวาจกวีสวัสสติกาวิกติกตาในหุตตวา ขึ้นหุตตวามาตรงนี้นะครับ หุตตวาสมานกาลกิริยาในจริตวาชาติยาตติยาวิเศษณะ ใน วีสวัสสติกา บินดายะสัมปทานะในจริตวา จริตวาปุพพกาลกิริยาในปัสสิตวา ลัทธบินตปาตา วิเศษณะของเถรีอันตรวีทิยัง อาธาระในปัสสิตวาเอกังวิเศษณะของภิกขุง ภิกขุงอวุตกรรมะในปัสสิตวา ปัสสิตวาปุพพกาลกิริยาใน อาปุจิตวา ปินตปาเตนะกรณะในอาปุจิตวาอาปุจิตวาปุพพกาลกิริยาใน ทัตตวาตัสสะวิเศษณะของภิกขุโนภิกขุโนอนาธระในคันหันตัสสะคันหันตัสสะอนาธระกิริยาอปฏิกิปิตวา ปุพพกาลกิริยาในคันหันตัสสะสัพพังวิเศษณะของบินตปาตังบินตปาตังอวุตกรรมะในทัตตวาทัตตวาปุพพกาลกิริยาในอโหสิ นิราหาราวิกติกตาในอโหสิเถรีขึ้นมานะครับสยกตาในอโหสิอโหสิอาขยาตบทกัตตุวาจกเอวังสัพปการถะปิสองศัพท์อเปคทะเข้ากับทุติเยและตติเยทุติเยและตติเยวิเศษณะของทิวเส ทิวเสกาลสตมีในอโหสิเอวสัพอวทรณะเข้ากับตัสสะตัสสะวิเศษณะของภิกขุโนภิกขุโนสัมปทานะในทัตตวาเอวสัพอวทรณะเข้ากับตัสมิงตัสมิงวิเศษณะของฐาเนฐาเนอาธาระในทัตตวาพัตตังอวุตกรรมะในทัตตวาทัตตวาปุพพกาลกิริยาในอโหสินิราหาราวิกติกตาในอโหสิปณะสัพวิเศษโชตกะเถรีขึ้นมานะครับสยกตาในปฏิปฏิอาขยาตบทกตุวาจกจตุเถวิเศษณะของทิวเส ทิวเสกาลสมีในปฏิบินดายะสัมปทานะในจรันตีจรันตีอัพพันตรกริยาของเถรี เอกัสมิงวิเศษณะของสัมภาทัฏฐาเน สัมภาทัฏฐาเน อาธาระในทิสวาสัทธารังอวุตกรรมพระในทิสวาทิสวาปุพพกาลกิริยาในปฏิกมันตีปฏิกมันตีอัพพันตรกิริยาของเถรีโอลัมพันตังวิเศษณะของจีวรกันนังอัตโนสามีสัมพันธะในจีวรกันนังจีวรกันนังอวุตกรรมะในอากมิตวา อากมิตวาปุพพกาลกริยาในอสักโกนตีสันถาตุงตุมัฏฐสัมปทานะในอสักโกนตีอสักโกนตีอัพพันตรกิริยาของเถรีปริวัติตวาสมานกาลกิริยาในปฏิสัทธาสยกตาในอาหะอาหะอาขยาตบทกตุวาจกตัสสาวิเศษณะของเถริยาเถริยาสามีสัมพันธะในสันติกังสันติกังสัมปาปุนิยกัมมะในคันตวาคันตวาปุพพกาลกิริยาในวัตตวาภคินิอาลปนะปริชินโน วิเศษณะของอัตตภาโวณสัพปฏิเสธะในจิรสะเอวสัพอวัตรณะเข้ากับจิรสะจิรสะสัมปทานะในพิชิสติพิชิสติอาขยาตบทกัตตุวาจกอิติสัพอาการะในวัตวาอิมังวิเศษณะของคาถังคาถังอวุตกรรมะในอาหะปริชินนะมิทังตัดบทเป็นปริชินนางบวกกับอิทังครับอิทังวิเศษณะของรูปังรูปังสยกตาในโหติขึ้นมาโหติอาขยาตบทกตุวาจกปริชินนังก็ดีโรคานิทังก็ดีปะพังคุณังก็ดีวิกติกตาในโหติปูติวิเศษณะของสันเทโหสันเทโหสยกตาในพิชติพิชติอาขยาตบทกตุวาจกหิสัพเหตุโชตกะ ชีวิตังสยกตาในโหติขึ้นมานะครับโหติอาขยาตบทกตุวาจกมรณันตังวิกติกตาในโหติอิติสัพสรูปะในอิมังคาถังตัดบทเป็นตัสสะบวกอัตโถนะครับอัตโถวุตตกัมมะในเวทิตโพ บัณฑิเตนะอนะพิตกตาในเวทิตโพเวทิตโพกิตบทกัมมวาจกตัสสะวิเศษณะของคาถาวจนะสะคาถาวจนะสะสามีสัมพันธะในอัตโถ ภคินิอาลปนะอิทังก็ดีสรีระสังขาตังก็ดีวิเศษณะของรูปังรูปังสยกตาในโหติโหติอาขยาตบทกตุวาจกตวะสามีสัมพันธะในสรีระอิทังวิวริยะในตวะสรีระสังขาตังตวะสรีระสังขาตังวิวรณะมหัลลกะภาเวนะเหตุในปริชินนังปริชินนังวิกติกตาในโหติจะสับวากยารัมภะโขสับวจนาลังกาละตัง วิเศษณะของรูปังรูปังสยกตาในโหติโหติอาขยาตบทกตุวาจกสัพพโรคานังสามีสัมพันธะใน นิวาสนัฏฐานะนิวาสนัฏฐาเนนะเหตุในโรคานิทังโรคานิทังวิกติกตาในโหติปานะสัพตัปปาติกรณะโชตกะอยู่หลังยถานะครับแปลว่าเหมือนอย่างว่าโขสับวจนาลังการะติสับอเปกถะเข้ากับตรุโนตรุโนวิเศษณะของสิคาโลสิคาโลวุตกรรมะในวุจติชเนหิอนะพิตกตาในวุจติวุจติอาขยาตบทกรรมวาจกยะถาสัพอุปมาโชตกะชระสิคาโลลิงคถะอิติสัพอาการะในวุจติปิสัพอเปคทะเข้ากับตรุณาตรุณาวิเศษณะของคโลจีรตาคโลจีรตาวุตกรรมะในวุจติชเนหิอนะพิตกตาในวุจติวุจติอาขยาตบทกรรมวาจกปูติลตาลิงคถะอิติสัพอาการะในวุจติตถาหุชาตังวิเศษณะของรูปังรูปังสยกตาในโหติขึ้นมานะครับโหติอาขยาตบทกัตตุวาจกเอวังสัพอุปมัยยะโชตกะปิสัพอเปคทะเข้ากับสุวรรณวันนังสุวรรณวันนังวิกติกตาในสมานังสมานังอภันตรกิริยาของรูปังนิจจังกิริยาวิเศษณะในปักขรณะปักขรณัตเถนะเหตุในปูติกายังและปะพังคุณังปูติกายังและปะพังคุณังวิกติกตาในโหติปูติกายังสัญญีปะพังคุณังสัญญาโสก็ดีเอโสก็ดีสมาโนก็ดีวิเศษณะของเทโหเทโห วุตกรรมะในเวทิตโปตายาอนะพิตกตาในเวทิตโพ เวทิตโพกิตบทกรรมวาจกโสวิวริยะในเอโส เอโสวิวรณะปูติโกวิกติกตาในสมาโนตวะสามีสัมพันธะในเทโหพิชติและพิชิสติอาขยาตบทกัตตุวาจกของเทโหณศัพท์ปฏิเสธะในจิรัสสะเอวศัพท์อวทรณะเข้ากับจิรัสสะจิรัสสะสัมปทานะในพิชิสติพิชติวิวริยะในณจิรัสสะเอวะพิชิสติณจิรัสสะเอวะพิชิสติวิวรณะอิติศัพท์อาการะในเวทิตโพปูติวิเศษณะของสันเทโหขึ้นมานะครับสันเทโหสยกตาในพิชติพิชติอาขยาตบทกัตตุวาจกกิงกรณาเหตุในพิชติหิศัพท์เหตุโชตกะชีวิตังสยกตาใน โหติโหติอาขยาตบทกัตตุวาจกมรณันตังวิกติกตาในโหติวจนังสยกตาในโหติโหติอาขยาตบทกัตตุวาจกชีวิตังสยกตาในโหติโหติอาขยาตบทกัตตุวาจกยัสมากิริยาปรามาสสัพพสัตตานังสามีสัมพันธะในชีวิตังเอวสัพอวทนะกับมรณะปริโยสานัง มรณะปริโยสานังวิกติกตาในโหติปูติวิเศษณะของสันเทโหสันเทโหสยกตาในพิชติพิชติอาขยาตบทกัตตุวาจกขึ้นประโยคตัดสมามารับนะครับตัดสมาเหตุในพิชติ อิติสัพสรูปะในวจนังวุตตังวิกติกตาในโหติอิติสัพสรูปะในอัตโถ นี่ก็เป็นประโยคที่น่าสนใจประโยคนึงนะครับขอให้นักศึกษาทั้งหลายกลับไปทบทวน ขอให้นักศึกษาที่เรียนภาษาบาลีในวันนี้จงเป็นผู้มีความสุขในการเรียนทุกท่านเทอญ